สวัสดีสบายดีพแม่พี่น้องมาบันไดก้ามาผอกับซอกเลน้องมาคือเกาอนี้ก็มิเหตุเบียกรวอยุบัดมาส่วนขี้ดินใส่ก็เจ๊แอก็หรือก็เ้าก็ะส่อขี้ดินอยู่เมื่อไหร่วะกระสือขี้ดินนี้อาเร็วเมื่อไหร่แต่ว่านาะ เรใส่ขินไกลีให้กำลังใจค่ะเป็นวันไม่เหม่อเลยว่ะส่เอาขีดินไปใส่พอแจกกูและมโอซิมไม่ิมไใส่ซิมสบายดีแม่เหรอแมาเห็ดเหียกรวมนอกจากนี้อยู่วัดี ขนดินเขาซิมเนาะก้นกับองจูกับสิไดอยู่เนาะเป็นคนพวพอจะมาปินกองนาคุณกันะสบายดีกัสบายดีอนไม่้อเสือสบายดีับีูวเมื่อวานเพื่อกปคนเขาสอยเพื่อก็คนที่นิน้ำกันอีกเพ่อกัมาอกันเองนะเป็นยังเมาเองอะไรดึงบอกเป็นพด นี่เนาะพแม่พี่น้องเพื่นกลังสวนดินไะดคะคนงามจ้นานาคาบัวแต่นะจะจะไม่าเราดบบคนดินใช่จีบแบคนดินจะเป็นสูตร่เนาะกีน่า <c oughs> ทุกคนนี่จะเป็นแบบซีมทีแบบเพิ่นก,กำลังกระสีก่อลนะ้ว๋นนอม่พี่น้องเพื่นกำลังก่สร้างเพิ่นกำลังมาซช ห้ากำห้ากำมี่โดดเด้อพี่น้องแบบมาโคนซอยเป็นดอเป็นอนะไรกันเลยเด็กน้องพี่น้องเป็นอารมณ์มาสู่กับสิบะมาณแต่คนว่าหนึ่งสองสามสี่สี่ขันน้องพรม่พี่นอ้องแบบเพิ่งคนแล้วก็นเพิ่งเอาใส่ดอซอยกันกเถอะเนาะขำเดี๋ยวไว้เดี๋ยวห้าสิบห้าขึ้นไปเพิ่งพี่เฮาคนดินเถอะเนาะอันนี้ก็เป็นเป็นถักเสื้อเลยพ่อแม่พี่น้อง ทงซีเราก็มาคนดินไปไ,<ง>ไปบงทงนายเนาะไปบงทงนายภาคข่อยไปนาตีไปไปเราพี่น้องทางในมันก็ะสีประมาณ,มน,มาณนึงเออมันยังไม่ทันได้เต็มเบอร์สามนอะกทางใน,นก็ะสีประมาณนี้เดนะี๋ยวมาโฟนพี่น้องแนบโลกไปทางา่งายง่ายอันนี้ก็เป็นผู้สาวผู้สาวอะไรดีเลย สาวนาคามนะพงคนนี้พี่น้องแบบจูเฮาเห็ดน้ำรังเนาะพี่น้องมันเกลียเยอะกันเลอกันเลยอยากนักนักแน่เฮ็ดได้ฮะพี่เข่าใจว่าเปียดยังกับบริเวณเปียดแล้วมีจะทับอันนี้ออกทูทั้งขาต้นออกกัเนาะถูทั้งขางออกแล้วก็ไม่ให้แบบให้มันกว้างให้มันกว้างออกกว่าเก่าอะไร เปลี่ยนใหม่ว่าทุกอย่างกับเปลี่ยนแมีแต่ว่าผับท่าข่างออกสายเก็อยู่วันเก่าไม่ได้กับเดี่ยวเขาบ่นนเลืดกะว่เข็เปียกสโนว์คีน้องพื่อนพี่น้องนอกากสิเปสชวนซอยเพิ่มกรจังหน้เพ่รสีหายคือวาคนกับสีเปย์มาเติบไไก่ไก่ย่างอีกรนติบเน้อพ่อ่พี่น้องมันจังสีซ้ำเด็ด ส่วนดินดินก็เป็นดินอยู่ในบัตนี่แหละน้องพอแม่พี่น้องโ้ยิได้เลกระดุมดำหาค่ะ้ยเออมรอกนกันยังคนกันอยู่นาะพ่อแม่พี่น้องกันเกะมุ้งหรอปลไหนเกาะมุ้งเนาะบ๊มนอยู่นี่มันม่เห็นประมาณเกาเกมุงนี่แหละ อีกประมาณซีบมุมก็คือสิไดลผักเป็นก็คือสิผักเป็นไม่เป็นเนี่ยโมโหกันเนี่ยส่วนแม่เจ้าค่ะส่วนแม่เจ้หาหองส่วนแม่เจ้าหองเบื่อแล้นเพิ่นก็นั่งเศร้าเหม่อเนาะผมไอ้ชิน้องนั่งอยู่ผมกบกันกบกระั่งใหญ่กบมากดระนใหญ่ มัวก็เข้ามาได้สองคนผนิขบวสวนดีอ้อยอ้อยจะบวสวนู้เศาตะดนได้จะับดวจะค่อยนนี้กอนนี้ก็ได้เต็มแม่สนกบเอือยเห็สองคนนะพแม่พี่น้อง จะบ่เศร้าเ่แม่บอ่เศร้าอยากไ้บุญได้อยากไ้บุญได้ๆก่อนบัง่นจำสามีเราอยากไ้ได้ๆาแอยากไ่ำได้จ้อะเมื่อเลยเขาจะเขาจะล้้รกระออเลยปนันังยุ่มกัมยาพุเบอเอาลยเข้ามาบนี้ตั้มตั้ม พยายามดีๆเต็ม่อยู่หนเต็มช่องหองอันนี้ก็เป็นกำลังใจแล้วพ่อแม่พี่น้องม่ยืนให้กำลังใจงัวก็ดีเต็มช่องหอาาสีนอเงินเขามาไป่่พี่น้องเพราอรนี่วอ้เดพออพอยอว่อหอ

น้องพรมแดนพี่น้องเปินแหละไปฟอกันอยู่เพื่อนเด็กพ่อแม่พี่น้องมอเน็กซ์ก็มาสวนมันมันแดนไปนะไมใหญ่มก็จ่ากระซิ่งเศร้าเด็กน้องพรมแดนพี่น้องเขาจะกระซิ่ขื่นแด็กคนกระซิ่งลายอยู่ประมาณนี้ขื่นแล้วแบบนี้เหนื่อยเนาะ โอเคันจากมัดุโดดุกมเอา้จอดจอดเดียนกันอยู่นี่รถดซิบหล้อรดบ่าสองขัางโซิบหล่อโดบ่าเนอเดียวรถหล่อเดียวนลขึ้นเด้พอกม่นพี่น้องมาที่ไปไปขึ้นขึ้น บัวแจ๊กไหนน้องพ่อแม่พี่น้องอันนี้กะซิมกระไก่ไก่สีแดล้วแนพ่อแม่พี่น้องเรียกเาเพื่อนกะกอขึ้นมาอะไรซ้ำหนึ่งเลยะเมนูยะไรกับแบกตัวแล้วมึงงอะไรเมนูอีกอะก็เป็นลุงเธอลุงเธอแล้วยุคขุมจะวอยจะยุคขุมแปดเนาะ ยี่หกก็ยุคคุมแปดเนาะไปคุมเจ็บไปไหนก็จะเอาไปกระซูงยู่เลยเนาะคุณเ,เออผันธาสีใหม่เนาะทำไมพีน่น้องเป็นหกบันอันแม่เจาา้าธรณีผันกระธาสีใหม่โอ้ยงามกระแห่ไทยเน๊เนาะเห็นไ่ากระดิอันนี้เป็นหีบบัน พื้นท่าสีใหม่บวกาอาหารมันเป็ีสีสานพอดีขาเียขาเื่อมีกาวกาวมคต่เนยังหมูาอบมันอูองอันเนาะพี่น้องปั้นมเจาเธอนีทรงองทงอันเป็นองค์เป็นองค์ซ้อีกลายูสนับนากนอกทุกคนสำหรับลิปนี้ก็คือว่ามียังหลายผ้าการดงมาเห็ดเดือดร่วมนอกพี่นองคนดินเขาซีนเยอะอะ ได้นนข,กกดขกกดึ้นแน,น่นอนเพราะว่าเขาจักกระดุเขาจักกระยางมืออเบิดแต่เป็นแดดถอนได้หากดีแต่ว่ามืงเห็นมันก็เป็ดดตอนใดนมันชีเงาเงาเนาะก็เปนสีตกกาสำหรับคลิปนี้ก็สิบวันมิยังได้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ซ้อมแม่น้องคะแนีนเนาะแม่นให้ซ้อมแม่น้องเขาเี่นกำลังใจเห็ดคลิปต่อไปมากไปดิสัตต์แต่ก็สิเจ้าแพทย์สำนึกเด็กก็ฟอกันไหมในคลิปนั้นแล้วส่วงแรกคลิปนี้ก็บ,บายา <c oughs>